อืม
ก้อยปลาซิวก้อยปลาซิวใส่กุ้งครับใส่ไข่มดแดงใส่มดแดง เครื่องคุเลย
ไล่แตกแล้ว
โอ้ย ทั้งไข่มดแดงกับพ้อง อย่าใส่ละมัน ตัว ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย ผง สองก่อน เดี๋ยวค่อยเติม เดี๋ยวมันเผ็ดเกิน หอมหอม มาสูบปลาครับวันนี้ ก้อย
คนใส่กับครูเลย
คนใส่ขู่เลยยังค่อยสะใจครับ
แซ่บ
<laughs> ใส่ขู่ไปเลย
อืม ยังก็บ่มีเอาไม้คน
ไม่ก็ไม่อาร่างใช่ไหมคนเลย ส่วน ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวทั้งไข่ผาดไข่มดแดงตัวมดแดง
อืม
ปล่อยใส่กันเลยครับ ใส่เขียนคนกับผม
บรรยากาศพร้อมโอ้ยครับ
นี่บรรยากาศหาเลย
เอาข้าวข้าวข้าว
มาเด้อ แก่ข้าวนะครับ <laughs> แก่ข้าวนะครับบัดนี้
โอ้หุ่นเชียบข้าวหุ่นครับ เชียบข้าวอยู่หุ่น
เอากันครับ
อืม
ใส่หอมลงไปครับบัดนี้ บึ๊บลงไปเลย ก้อยปลาซิวใส่กุ้งใส่ มดแดงใส่ไข่มดแดงครับ มาเด้อครับกินก้อยปลานำกันครับ เนี่ยนี่ค่อยได้บรรยากาศ เย็นครับท่านใส่น้ำปลาได้ใส่ตะเกียบ
จางบ่
ก็สมมาจากตา
<laughs> สมหมดแดง
อืม อืม
สม มดแดงเต็มคุย มดแดงห้างเดียวเด้นี่ อาดห้าง ไข่นี่
ปลากันนะ
ปลา นี่ครับเชฟมาแล้วครับเชฟมาแล้ว
โอ้ยไหม
โอ้
ลบหน่อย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 
โอ้เป็นตะนักเลย
ขี้ต้มขี้ต้มลบลบ ลบทางนั้นลบทางนั้น
โอ้ปลาควายใหญ่ป่ะครับ
มีแต่ปลาซิวครับ
มีแต่ปลาชิว บรรยากาศ ข้างหน้า
บรรยากาศดีดีครับอีสานบ้านเฮา มีของมีทาสุดยอดครับ หาสูบปลา
นี่
สูบปลากินก้อยปลา
ที่จะมาแดงร้ายผลบัตรนี้
นี่หมดแดงหลายคนเนาะตา
ปันนี่หลังก่อนนั่น
ปล่อยที่คุเลยครับ
ริมเมือง
คำ เอามันเนี่ยนะซีมก่อนซีมก่อนครับ
อืม
เดี๋ยวดู ส่วน
เป็นยังไงครับ
มันแดงหลายครับ
<laughs> หมดแดง
ขี้แตกได้
<laughs> หมดแดงหลายหมด
มันปันนี่แล้วพอดีแล้ว
อืม
เอาโอเคแล้วครับ เครื่องโคนะครับก้อยปลาซิวใส่กุ้ง ใส่หมดแดงใส่ไข่หมดแดงพร้อมครับ เด้อกินข้าวนำกันครับมื้อนี้ครับ จังบ่ตา จังหน่อยนะครับ
จางจาง
ไป
จางอยู่ ป้าจะได้เทศจะได้กินเปิ้นเฮาไหม
แต่ขัวแห้งได้สิสมเลยขัว
อืม
ครับ
ลาครับโอ้น้องบ่แดง หัวมึงเด้เนาะแต่ว่ามันสิสมคักสมเนี่ย
โอ้ย แค่ออกจังน้อยเนาะหันเนาะแดง อ๋อเนี่ย
ทำนี่แล้วโอเคแล้ว
โอเคแล้วโอเคแล้ว
มามามาบัดนี้